ครับก็สวัสดีเพื่อนๆ TN Club ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ยังไม่มีอะไรใหม่มาให้ดูเนาะ ก็ที่มีให้ดูล่าสุดก็จะเป็นโหลดทีละนัดนะครับ ก็มีเพื่อนถามว่ามันใช้กับเข็ม FX ได้ไหมตัวที่ผมเอาลองมันก็เป็นเข็ม FX นะครับเพราะฉะนั้นถ้าให้ผมสรุปว่ามันใช้ได้ไหมผมว่ามันใช้ได้นะครับ ตัวที่ลองอ่ะมันก็เป็น FX แต่ว่าผมก็ไม่ได้แจ้งละเอียดเนาะก็คือ ไม่ได้ตั้งใจจะทำคลิปด้วยแหละก็พอดีเพื่อน เขาทักข้อความมาว่า ถ่ายให้ดูหน่อยก็เลยถ่ายเป็นคลิปไหนๆก็ถ่ายแล้วก็เลยลงไปด้วยเลยแล้วกัน ก็เลยอธิบายไม่ละเอียดก็ต้องขออภัยนะครับ โหลดตัวใหม่นะครับมันเป็นโหลดนัดเดียวมันปรับปรุงมาใหม่จากตัวเก่านะครับตัวเก่าก็คือ เวลาเราใส่อะเราต้องใส่แนวนอนถ้าเราคว่ำลงมันก็จะไหลลงบางที เราพับเข้าไปเราเงยขึ้นมันก็ร่วงไปในห้องค้อนนะครับตัวนี้ก็พัฒนาต่อมาจากตัวนั้นนะครับ ก็จะเป็นเดือยนะครับเป็นเดือยพลาสติกล็อกขอบกระโปรงลูกไว้นะครับไม่ใช่โอลิงนะ มันก็มีบางเจ้าเนาะที่เขาทำเป็นโอลิงด้านในนะครับไว้ล็อกขอบลูกแต่ของผมไม่ใช่นะครับของผมมันจะล็อกด้านเดียวล็อกหน่อยเดียวนะครับ ถ้าเคาะแรงๆมันก็อาจจะหลุดก็ได้นะแต่ผมก็ยังไม่ได้ลองนะเท่าที่ลองคว่ำลองหงายลองเคาะเล็กๆน้อยๆก็ยังไม่หลุดนะครับ ก็มีถามมาว่าใช้กับ FX ได้ไหมก็ตอบว่าได้นะครับส่วน scope นะครับ scope ติดข้างนะ ก็มีเพื่อนถามอีกแหละว่า มันต่างจากติดหน้ายังไงก็คือติดข้างอ่ะมันทำให้เราเล็งปกตินะครับถ้าเราติดด้านหน้าเราต้องเล็งผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับมันจะต่างกันตรงนี้เนาะ ถ้าติดข้างโทรศัพท์มันก็จะถ่ายของมันไปเราก็จะเล็งของเราไปปกตินะครับมันก็จะต่างกันตรงนี้เนาะ ส่วนมากเขาก็รู้กันนะคนที่ใช้บางคนไม่รู้ก็ไม่เป็นไรนะครับถามมาผมก็ตอบให้นะครับก็ไม่ว่ากันเนาะคนไม่รู้ย่อมไม่ผิดนะครับ แล้วก็พี่ทำขายหรือยัง ก็ยังนะครับก็มีลองทำไว้4อันนะก็ยังไม่สำเร็จนะครับก็คือยังไม่ได้ทำต่อไม่ใช่ว่ายังไม่สำเร็จอ่ะมันยังไม่ได้ทำต่อนะครับก็เลยยังไม่ได้วางจำหน่ายนะ ถ้าใครจะเอาก็ลองทักมาก็ได้ตอนนี้มีอยู่ขึ้นโครงไว้4ตัวนะครับแต่ก็ยังไม่เสร็จนะขาดแป้นจับนะ ก็ ถ้าใครจะเอาก็เดี๋ยวไปต่อให้มันจบแต่ถ้าไม่มีใครเอาก็ไม่น่าต่อเนาะเพราะตัวที่ผมทำไว้เป็นตัวต้นแบบนั้นมันก็ใสใช้ได้แล้วนะครับ แล้วก็มีถามมาอีกนะครับว่าทำยังไงถึงให้แม่นนะครับ คำถามนี้ส่วนมากผมจะเจอแทบทุกวันเลย พี่ใช้ลูกขนาดไหนถึงจะแม่นพี่ใช้18แม่นไหมพี่ใช้ลำค่ายนี้แม่นไหมพี่ ใช้ลูกเบามันจะแม่นไหมอย่างเงี้ยผมเจอทุกวันเลยนะครับคลิปนี้ก็เลยมาขออธิบายนิดนึงนะ ลำนะครับมันดีทุกค่ายนะครับเพราะว่าเท่าที่ผมสัมผัสมาเนี่ย ถ้ามันเป็นลูกอย่างที่ผมมีนะก็คือ 5.51 5.52 อ่ะ ก็คือมันจะจับเกลียวของมันพอประมาณนะครับก็ถามว่ามัน ค่ายไหนมันดีกว่ากันผมตอบได้เลยว่ามันดีทุกค่ายนะ ทั้ง ค่ายดังค่ายไม่ดังนะครับขอให้มันจับเกลียวนะครับใช้ได้หมดนะครับแต่ถ้าเราไปเอา ลูกที่มันหลวมกว่าต่อให้ค่ายดีแค่ไหนมันก็ไม่ดังนะครับทั้งนี้เอ้ยมันก็ไม่แม่นนะไม่ใช่ไม่ดังต่อให้ค่ายดังแต่ไปใช้ลูกที่มันหลวมอ่ะ มันหลวมหรือว่าเมื่อก่อนนะมันจะมีเขาทำมาก็คือ เขากลัวจับเกลียวไม่เยอะ ก็ทำมาเป็น 5.55 เลยเพื่ออะไรเพื่อให้มันจับเกลียวเยอะๆ ให้มันกินเกลียวเยอะแต่จริงๆแล้วมันไม่ดีนะครับมันไม่เหมาะนะมันจับเยอะไปพอเราอัดเข้าไปเนี้ย ตูดกระโปรงมันขาดนะครับเวลาเรา ส่งลมเข้าไปเนี้ยมันก็ ไม่เสถียรนะครับมันไม่เหมือนกับ พวก 5.51 5.52 ถึงมันจะจับไม่เยอะเท่า 5.55 นะ เราดันออกไปเนี่ยมันอาจจะมีรอยเกลียวไม่เยอะเท่า 5.55 แต่ว่ามันเหมาะสมของมันแล้วนะครับ ก็เมื่อก่อนผมก็เคยเอามาใช้นะ 5.55 นี่โอ้โหดันแทบไม่เข้าเลยแต่จับเกลียวนี่สุดยอดตูดขาดเลยนะครับถ้าเป็นแบบ ทำลูกหนักๆตูดมันก็จะตื้นนะมันก็จะกินยันเอวลูกเลยนะครับมันก็ขาดนะครับ เพราะฉะนั้นนะลำค่ายไหนก็ดีหมด ลูกที่จับเกลียวก็ใช้ได้แทบทุกค่ายนะครับ ก็ลองมาดูเซตตัวปูนที่เราใช้นะก็คืออย่างแรกเลยนะ อย่างเอาประสบการณ์ที่ผมเจอนะแล้วเขาไม่ค่อยพูดถึงกันก็คือเวลาเราเทสอะ ถ้ามันมีลมสวนมาเล็กน้อยอะ ก็คือถ้าเรายิงปุ๊บรู้สึกมันตีหน้าหรือว่ามันออกมาโดนมือนะครับต่อให้ใช้ลำเทพให้ใช้ลูกฝาแดงยังไงมันก็ไม่แม่นนะครับมันต้องแก้จุดนี้ก่อนเนาะก็คือทำยังไงก็ได้ ไม่ให้มันมีจุดรั่วจุดซึมตรงเนี้ยเพราะว่ามันจะได้ส่งออกปลายไปเต็มๆนะครับ ก็ลองไปไล่ดูนะครับพอเราไล่จุดนี้เสร็จปุ๊บเราค่อยมาไล่ดูเก็บเสียง แล้วค่อยมาไล่ดูตัวอื่นนะครับอย่างแรกอะผมอยากให้ดูตรงนี้ก่อนเลยช่วงต่อลำกับโหลด ช่วงโหลดเข้ามา ลำเข้ามาในโหลดนะครับอย่างของผมนะยกตัวอย่างของผมนะ ของผมมันไม่มีบูทใช่ไหมมันดันลำมา ก็ผมก็แก้อยู่หลายวิธีนะครับว่าเอ๊ะทำไมลมมันออกมาตีหน้าเราวะ สุดท้ายนะครับมันก็ ซึมออกตามขอบทองเหลืองนะครับ ของผมมันไม่มีบูทนะผมก็ไม่รู้จะแก้ยังไงผมก็เอา เขาเรียกเอาอะไร เขาเรียกอะไรอะ ซิลิโคนทากระจกนะครับของผมมันจะเป็นรูออกสี่รูเนาะผมเคยทำไว้ผมก็จะทาดันทองลำทองเหลืองออกมาก่อนแล้วก็ทาแล้วก็อัดเข้าไปแล้วก็ ทากบเลยนะครับก็พยายามอย่าให้มันเข้าไปในลำอันนี้ของผมนะของคนอื่นเขามีบูทมันก็มีโอลิงกั้นนะครับมันก็ไม่รั่วนะครับ ของผมก็ใช้วิธีนั้นกลุ่มมันก็ดีขึ้นมาเลยนะ ก็คือจริงๆอ่ะมันไม่ได้เป็นที่เก็บเสียงไม่ได้เป็นที่ลูกไม่ได้เป็นที่ลำเลยมันก็เป็นแค่ตรงเนี้ยแค่ลมรั่วหน่อยเดียวเนี่ยมันก็ทำให้เราปวดหัวแล้วก็ไปไล่ตรงจุดอื่น ก็อีกเยอะแยะหลายจุดนะครับเพราะฉะนั้นนะครับของใครที่ไม่แม่นนะแนะนำให้ดูช่วงนี้ก่อนเลย ช่วงลมมันย้อนออกค้อนไหมมันย้อนออกแกนวาล์วไหมมันซึมออกช่วงระหว่างโหลดไหมมันซึมออกระหว่างครอบไหม เราไล่ตรงนี้จบนะครับแล้วค่อยไปไล่ตัวอื่นผมเชื่อว่าถ้าไล่ตรงนี้จบนะ 80-90% มันแม่นขึ้นแน่นอนนะครับเท่าที่ผมเจอมานะ ก็ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะเดี๋ยวก็พอดีเมื่อกี้ก็ไปซ้อม เก็บดอกบัวมาเดี๋ยวก็ลงต่อคลิปไว้ให้ดูเล่นๆเพลินๆกันแล้วกัน ก็ดูเพื่อความบันเทิงนะก็ไม่มี ก็อย่าไปดูให้มันซีเรียสนะก็ดูให้มันเป็นความบันเทิงนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้แหละครับไปแล้วครับ ครับเดี๋ยวจะมาลองเก็บดอกบัว กำลังบานอยู่3ดอกเลย แดดก็แรง เดี๋ยวลองดู ซูมให้มันชัดเนาะ ไม่ชัดเท่าไหร่ ยอดหญ้าบาน ดอกนะครับ ดอกบาน ดอก ดอกหลัง นี่ดอกไม่ขาดนะ ดอกใหญ่เหมือนกันนะครับ ดอกที่สี่ นี่ดอกตูม ก้านมันเล็กกว่าดอกตูมแต่ยิงยาก มันก็โดนนะครับแต่มันไม่ขาด มีตัวขาวด้วย หน้ามืดแล้วคันนี้ นี่ดีกว่านี่ดอกนี้ชัดกว่าหน่อย ได้แต่ถัก เรียบร้อยนะแต่ไม่ขาด มือไม่ค่อยนิ่ง